หมูปากน้ำคิวร้อนเข้ารอบสองชนฮิกกินศึกสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลก ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ครูซิเบิลเธียเตอร์ในเมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษนะครับ ในรอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายที่แข่งขันในระบบ สิบ ใน สิบเก้า เฟรมนะครับหมูปากน้ำหรือว่านพพล แสงคำมืออันดับที่ สามสิบแปด ของโลกชาวไทยนะครับ ก็เข้ารอบมาเจอกับลูก้าเบรเซลนะครับมือ สิบเอ็ด ของโลกจากเบลเยียมนะครับ โดยสถิติการพบกันก่อนหน้านี้นะครับสองคนเคยเจอกันมาทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ หมูปากน้ำชนะได้ครั้งเดียวแล้วก็แพ้ไปถึง สาม ครั้งนะครับก็การชนะของหมูเนี่ยเกิดขึ้นในครั้งแรกที่พบกันเมื่อปี สองพันสิบ นะครับ การแข่งขันใน session แรกนะครับปรากฏว่าหมูเนี่ยทำผลงานได้ดีมากครับขึ้นนำเบรเซลไปก่อน หกต่อสาม เฟรมนะครับโดยสามารถทำ century break ได้ถึง สอง ครั้งนะครับหนึ่งร้อยสิบ แต้มกับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แต้มนะครับ แทงได้แม่นมากนะครับใน session แรก ส่วนใน session ที่สองครับหมูปากน้ำก็ยังคงออกคิวได้อย่างดีนะครับเล่นได้ดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขึ้นไปนำถึง เก้าต่อสี่ เฟรมนะครับ จากนั้นเนี่ยเบรเซลก็มาแทงเก็บเพิ่มได้หนึ่งเฟรมแต่ว่าหมูก็ออกมาปิดเกมนะครับแล้วก็เอาชนะไปได้สำเร็จนะครับ ด้วยสกอร์รวม สิบต่อห้า เฟรมนะครับผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก คนสุดท้ายได้สำเร็จนะครับ รอบต่อไปครับหมูปากน้ำจะไปพบกับจอห์นฮิกกินครับแชมป์โลกสี่สมัยมือหกของโลกนะครับจากสกอตแลนด์ที่เอาชนะ เอฟ วัน หรือว่า F นครนายกเทพชยาอุ่นหนูมาด้วยสกอร์ สิบต่อเจ็ด เมื่อวานนี้นะครับ โดยในรอบ สิบหก คนเนี่ยจะแข่งขัน ในระบบ สิบสาม ใน ยี่สิบห้า เฟรมนะครับแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับโดย session แรกจะแข่งในเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาไทยนะครับ session ที่สองแข่งเวลาตีหนึ่งนะครับแล้วก็ session ที่สามจะแข่งวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนในเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาไทยนะครับก็มาเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจหมูปากน้ำนะครับที่เป็นนักสอยคิวชาวไทยที่เหลือเพียงแค่คนเดียวแล้วครับในการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกที่ครูซิเบิลเธียเตอร์ครับ หลังจบการแข่งขันที่หมูปากน้ำครับสามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก คนสุดท้ายไปได้ครับหมูก็ให้สัมภาษณ์นะครับแต่ว่าสัมภาษณ์กับฝ่ายจัดการแข่งขันเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าผมก็แปลมานะครับ หมูเนี่ยบอกว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ครับและตื่นเต้นที่ได้เล่นกับแชมป์โลกที่เป็นจอห์นฮิกกินในรอบหน้านะครับ โดยการเล่นภายใต้ความกดดันในการพบกับลูก้าเบรเซลก็ต้องยกเครดิตให้โค้ชสตีเฟนครับที่พาตัวเองเนี่ยมาซ้อมบ่อยๆจนคุ้นชินกับสนามนะครับ ยอมรับว่าประสบการณ์ในการมาเล่นครูซิเบิลครั้งแรกเนี่ยยากมากตอนนั้นเนี่ยควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะครับ สำหรับการพบกับฮิกกินในรอบต่อไปตอนนี้มั่นใจมากเชื่อว่าจะทำได้ดีในการพบกับฮิกกินนะครับ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของหมูปากน้ำครับหลังจากที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก คนสุดท้ายไปได้แล้วนะครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ